กลับมารับชมข่าวภาคดึก NBT กันต่อนะคะคุณผู้ชมบ่ายโมงวันนี้ค่ะเชื่อว่าหลายท่านที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ 5 พื้นที่ที่มีการทดสอบระบบเตือนภัยหรือว่า Cell Broadcast ครั้งแรกนะคะก็ทำให้โทรศัพท์มือถือของหลายท่านเนี่ยดังขึ้นมาก็ feedback ค่อนข้างน่าพอใจพอสมควรนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสำหรับ 5 พื้นที่มีศาลากลางจังหวัดเชียงรายค่ะศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีศาลากลางจังหวัดสงขลาส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็จะเป็นอาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติทั้งอาคาร A และอาคาร B ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะซึ่งครั้งแรกอันนี้เนี่ยจะมีการ test แบบเป็นจุดก่อนสัปดาห์ต่อไปค่ะเดี๋ยวจะ test เป็นระดับอำเภอแล้วก็สัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะเป็นจังหวัดแต่ก็ไม่ได้ทั้ง 77 จังหวัดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้การ test ครั้งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสามารถส่งสัญญาณได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาทีเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันแต่ละจุดนะคะ ไปดูจุดแรกค่ะก็คือที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมีทั้งอาคาร A และอาคาร B ก็พบว่าประชาชนที่อยู่ภายในอาคารได้รับการแจ้งเตือนไปสอบถามกับประชาชนที่มาติดต่อราชการวันนี้นะคะบอกว่าตอนแรกที่ได้รับการแจ้งเตือนเนี่ยรู้สึกตกใจเล็กน้อยเพราะว่าไม่ได้มาแค่เสียงค่ะมาทั้งเสียงทั้งสั่นเลยแต่ก็มองว่าการสร้างระบบนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจะได้มีการป้องกันภัยได้อย่างทันท่วงทีไปฟังเสียงของประชาชนที่ได้รับข้อความนี้กันหน่อยค่ะ
ตอนแรกที่เห็นสัญญาณเตือนภัยที่โทรศัพท์มือถือก็คือก่อนอื่นรู้สึก ตกใจเพราะว่ามันสั่นด้วยเสียงแล้วก็สั่นด้วยตัวเครื่องด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เจ้าของมือถือเจ้าของโทรศัพท์ตื่นตัวด้วยนะครับระบบแบบนี้มันดีตรงที่ว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีอย่างเรารู้สัญญาณเตือนได้ยินสัญญาณเตือนเราจะสามารถหนีออกจากตึกโดยเฉพาะอาคารสูงได้อย่างไวครับ
นี่ก็เป็นหนึ่ง คนที่ได้รับข้อความนะคะในส่วนกรุงเทพมหานครทีนี้ไปดูที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะมีการ test อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนะคะถ้าเป็นเครือข่าย AIS จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนลำดับแรกจากนั้นก็ตามมาด้วยเครือข่าย True แล้วก็ NT ตามลำดับค่ะซึ่งการทดสอบวันนี้เนี่ยปรากฏว่าโทรศัพท์บางเครื่องไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะก็คาดว่าอาจจะมีบางเครื่องเนี่ยไม่ได้อัปเดตระบบเพราะว่าเราก็เคยมีการอัปเดตไว้ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมว่าถ้าหากเป็น iOS หรือว่า iPhone นั่นแหละก็จะต้องอัปเดตระบบปฏิบัติการ
ค่ะ
iOS เป็นเวอร์ชันนี้นี่ก่อนถ้าหากว่าเป็น
อืม
Android ก็จะต้องมีการอัปเดตเวอร์ชันเหมือนกันนะคะไม่อย่างนั้นมันก็อาจจะไม่สามารถรองรับระบบ Cell Broadcast ได้นะคะ
ไปต่อกันที่สงขลาค่ะคุณผู้ชมที่ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสงขลาผลการทดสอบนะคะหลังจากที่มีการปล่อยสัญญาณโทรศัพท์ไปสู่มือถือทุกรุ่นทุกเครือข่ายที่อยู่ภายในพื้นที่ที่กำหนดไว้ก็คือภายในศาลากลางจังหวัดสงขลาอาคารสำนักงานเทศบาลนครสงขลาแล้วก็รัศมีโดยรอบศาลากลางประมาณ400เมตรปรากฏว่าก็มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นไล่เลี่ยพร้อมๆกันนะคะแล้วก็มี SMS เนี่ยแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์มือถือด้วยทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นข้อความแจ้งเตือนระดับชาติทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากปภ.โปรดอย่าตื่นตระหนกอันนี้เป็นข้อความที่ขึ้นบนหน้าจอ โทรศัพท์มือถือของทุกท่านที่ได้รับ ซึ่งประชาชนในพื้นที่นะคะ ต่างก็ได้รับการแจ้งเตือนภัยดังกล่าว แล้วก็ไม่มีความตื่นตระหนกแต่อย่างใดค่ะ ส่วนที่อุบลราชธานีนะคะ ที่อุบลราชธานีก็เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องการทดสอบ Cell Broadcast โดยกำหนดจุดทดสอบสัญญาณ 3 จุดค่ะ จุดที่ 1 ก็คือที่ห้องประชุมศรีสิงหเทพชั้น 4 ศาลากลางอุบลราชธานี จุดที่ 2 คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชั้น 2 ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จุดที่ 3 ที่สำนักงานที่ดิน อยู่ห่างจากศาลากลางประมาณ 1.7 กิโลเมตร พอถึงเวลาบ่ายโมงตรงเป๊ะสัญญาณแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast ก็ส่งข้อความพร้อมกับเสียงเตือนยาวประมาณ 8 วินาที พร้อมทั้งแสดงข้อความภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วค้างไว้อยู่เป็นเวลาประมาณ 10 นาที ซึ่งภาพรวมนะคะก็จะเห็นว่า 2 จังหวัดรวมทั้งศูนย์ราชการเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ซึ่งท่านอธิบดีปภนะคะก็คือนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast หรือว่า CBS ระดับเล็ก ซึ่งเป็นการนำร่องครั้งแรกไปก่อนนะคะ ซึ่งก็ทำภายในอาคาร โดยมีการจำลองสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันค่ะวันนี้มีการทดสอบ 1 ครั้ง ส่งสัญญาณประมาณ 10 นาที ผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งหมดทั้งเครือข่ายก็คือ AIS True แล้วก็ NT ผลการทดสอบนะคะพบว่าเป็นที่น่าพอใจ สามารถส่งสัญญาณได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาที ก็ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ซึ่งหลังจากนี้จะให้แต่ละจังหวัดไปติดตามผลผ่านระบบ Google Form เพื่อที่จะส่งให้กับปภ.ทบทวนประสิทธิภาพ รวมถึงปัญหาและอุปสรรคต่อไปค่ะ ซึ่งสัญญาณเตือนภัย Cell Broadcast นี้นะคะเป็นเทคโนโลยีประสิทธิภาพสูง ประชาชนจำเป็นต้องมีการอัปเดตเวอร์ชั่นโทรศัพท์นะคะ เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้น้องโยบอกว่าอาจจะมีบางท่านที่ไม่ได้รับข้อความ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณนะคะ แต่มันเป็นว่าโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันถ้าหากว่าเป็น Android ก็คือโทรศัพท์มือถือทั่วไปที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยจะต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชัน11 แล้วแต่ถ้าหากว่าเป็น iOS นะคะ ก็คือ Apple เนี่ยหรือว่า iPhone ก็ต้องอัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน18 ซึ่งสำหรับตัวของ iOS นะคะมีคนใช้บริการประมาณ 50 ล้านเลขหมาย ส่วน Android มีคนใช้อยู่ประมาณ 70 ล้านเลขหมายนะคะ ถ้าหากว่า คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอาจจะไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยเวอร์ชั่นของโทรศัพท์มือถือของท่านเป็นอะไร อันนี้รบกวนลูกๆหลานๆช่วยกันเช็คหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีความจำเป็นและสำคัญมากในเวลาสถานการณ์จริงที่ต้องใช้นะคะ
ค่ะ
ส่วนประชาชนที่อาจจะยังคงใช้เป็นเครือข่าย 2G และ 3G ก็คือโทรศัพท์มือถือที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะคะ เป็นรุ่นเล็กๆ มีเพียง 3 ล้านเลขหมายค่ะ 3 ล้านเลขหมายนี้ยังคงได้ข้อความแต่จะเป็นในลักษณะของ SMS นะคะ ไม่เกิน 10 นาที ก็จะมีการทำการทดสอบครั้งต่อไป ก็คือวันที่ 7 พฤษภาคมเวลาบ่ายโมงตรงเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นการทดสอบในระดับกลางแล้วนะคะ ก็คือในอำเภอหรือว่าในเขต จะทำการทดสอบในพื้นที่อำเภอเมืองลำปาง อำเภอเมืองขอนแก่น อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วก็เขตดินแดงกรุงเทพมหานครนะคะ นี่คือการทดสอบครั้งที่ 2 ส่วนครั้งที่ 3 ค่ะ ก็จะทดสอบในระดับที่ใหญ่ขึ้น ทดสอบวันที่ 13 พฤษภาคม เวลาบ่ายโมงตรงเหมือนเดิมนะคะ ทดสอบจังหวัดด้วยกันทั้งหมด 5 จังหวัดค่ะ ดังพร้อมกันทั้งจังหวัด มีที่จังหวัดเชียงใหม่ อุดรธานี พระนครศรีอยุธยา นครศรีธรรมราช แล้วก็กรุงเทพมหานคร ซึ่งข้อความที่แจ้งเตือนไปก็จะถูกส่งเป็น 2 ภาษาเหมือนกันนะคะ ก็มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านใดที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว แล้วก็อยากจะอัปเดตว่าโทรศัพท์มือถือตัวเองเนี่ย สามารถที่จะรับเป็น Cell Broadcast ได้ไหมนะคะ รบกวนอัปเดตเวอร์ชันด้วยไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้ปภ.ก็มีเป้าหมายในระดับอำเภอในระดับจังหวัด แล้วก็มีเป้าหมายที่จะให้ดังพร้อมกัน 77 จังหวัดทั่วประเทศด้วย ซึ่งวันนี้ก็เป็นครั้งแรกปภ.ก็มีข้อสังเกตหลาย ๆ อย่างที่จะนำไปปรับปรุงในครั้งต่อไป แต่ถือว่าภาพรวมเป็นที่น่าพอใจสามารถใช้งานได้จริงนะคะ
ค่ะ